เชื่อว่าในมือถือของคุณมี สาม แอปนี้อยู่แล้ว ไม่เชื่อคุณก็เปิดดูได้เลย สาม แอปแห่งตำนาน สามารถยืมเงินถูกกฎหมายปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีแอปไหนกันบ้าง แล้วใครยังไม่มีแอปไหนกันบ้าง ฟังก่อนแล้วคุณจะอยากมีแอปพวกนี้เอาไว้บ้าง นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ เริ่มกันที่แอปแรก แอปส้มในตำนานอย่าง Shopee ที่มี สอง วงเงินใน หนึ่ง แอป คือ S Pay Later วงเงินผ่อนของในแอป และ S Easy Cash ยืมเงินสดได้ถึง สองหมื่น บาท คุณจะได้วงเงินแต่ละตัวของพี่ส้มก็ต้องมุมานะ ใส่ใจอดทนใช้บริการพี่เขาบ่อยๆ เดี๋ยวพี่เขาก็จะมอบสิ่งดีๆ มอบให้เป็นวงเงินตามกำลังของคุณ ตามพฤติกรรมการใช้จ่ายของคุณนั่นเอง ตามมาด้วยแอปที่สองอย่าง True Money Wallet เมื่อคุณจิ้มไปที่เมนูสินเชื่อ จะมีถึง เจ็ด สินเชื่อใหญ่ๆด้วยกัน เพียงแต่ว่า สอง สินเชื่อจากใจ True Money หลายคนจะต้องมี ก็จะเป็น Paynext แล้วก็ Paynext Extra การที่คุณมี Paynext อยู่แล้ว จะสมัคร Paynext Extra ก็สามารถทำได้ เพราะว่าเป็นคนละสินเชื่อคนละวงเงิน Paynext ก็จะเหมาะกับคนที่มีรายได้น้อย ไม่มีเอกสาร ก็จะได้รับวงเงินน้อยๆ เอาไปใช้จ่ายผ่านร้านค้าแบบชำระแทนเงินสด ใช้งานบ่อยๆ ก็จะให้เบิกถอนเงินสดได้ด้วย ส่วน Paynext Extra ก็สำหรับคนที่พอจะมีรายได้สัก หนึ่งหมื่น บาท มีเอกสารรายได้ วงเงินก็จะใหญ่ขึ้นถึง ห้าหมื่น บาท ผ่อนได้ยาวๆถึง สามสิบหก เดือน เบิกถอนเงินสดก็ทำได้เลย สมัครปั๊บอนุมัติไวใน ห้า นาทีทั้งสองวงเงิน คุณผ่านปุ๊บใช้เงินกันได้เลย และแอปสุดท้าย Credit Line อยู่ในแอป ไลน์ นี่แหละ เพียงแค่เปิดบัญชี ไลน์ บี เค บนแอปแบบง่ายๆ มีสองวงเงินให้ได้เลือก เลือกแบบวงเงินให้ยืมก็สำหรับพนักงานที่มีรายได้ เจ็ดพัน บาท อาชีพอิสระรายได้ เก้าพัน บาท และแบบวงเงินนาโน รายได้เฉลี่ยอย่างน้อย ห้าพัน บาท ยื่นสมัครออนไลน์กันได้เลย ทำกันได้เองแบบทุกขั้นตอน ไม่มีรายได้ประจำไม่เป็นไร ก็ใช้ statement เจ็ด เดือน รอการอนุมัติ หนึ่งถึงสาม วันทำการ แจ้งผลผ่านไลน์กันเลย ยืม ห้าพัน บาท ส่งเดือนละ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทก็ยังมี อย่าเลือกส่งนานก็แล้วกัน ดอกเบี้ยค่อนข้างแพงอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สาม แอปมีติดเครื่องไว้หมุนเงินใช้ได้ทันแน่นอน ทางที่ดีไม่มีหนี้คือดีที่สุด จะกู้เงินทั้งที จงกู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ชำระคืนได้ไหวกันด้วยนะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ